ใครมีแม่ที่รักลูกไม่เท่ากันบ้าง
อดทนไว้นะลูกนะ นี่ทำไมพวกแกเพิ่งมาเอาป่านี้น้องปวดท้องทั้งวันเลยเห็นไหมเนี่ย
สมน้ำหน้า ใครบอกให้มันกินแต่เหล้าอ่ะ
เออพอพอพอไม่ต้องพูดเรื่องนี้แล้วรีบไปจ่ายค่ายาให้น้องไป
ทำไมเราต้องจ่ายด้วยล่ะคะ
เมื่อกี้พูดว่าอะไรไฟดูเมียแกพูดนะพูดแบบนี้ได้ไง
ตาพูดผิดตรงไหนล่ะครับ ถ้าแม่รักลูกเท่ากันอ่ะ เราสองคนก็ไม่เป็นแบบนี้หรอก แม่ครับ ผมกับตั๊กจะแต่งงานกันแล้วนะครับ แม่เอาตังค์ที่บ้าน
เงินที่บ้านไม่มีหรอก
ฮะ แล้วเงินที่ผมส่งกลับมาบ้านหลายๆปีก่อนล่ะครับ
อ๋อเงินนั้นน่ะมันใช้นู่นใช้นี่มันก็หมดไปแล้วยิ่งน้องชายแกไปหางานทำมาใช้เงินเยอะจะตายไปกว่าจะได้งานทำอ่ะ
แต่ว่า
พี่หรือว่าพี่อยากมีความสุขคนเดียวไม่สนใจอนาคตน้องแล้วไง
อืมเอาหน้าครอบครัวเดียวกันน่ะเข้าใจหน่อยแล้วกันเนาะตั๊กหนูเข้าใจใช่ไหมลูก
พี่สะใภ้ผมเอาผลไม้มาฝากครับพี่
ตั๊กหลานแม่เนี่ยแข็งแรงดีไหม
หมอบอกว่าแข็งแรงดีค่ะแม่
เออไฟน้องชายแกเนี่ยจะแต่งงานแล้วนะ
แต่งงานเหรอครับ แบบนี้ก็ดีสิ
แต่ว่าทางนั้นน่ะเขาขอสินสอดสองแสน
ฮะ ฮะ สองแสนละแม่ บ้านตาเอาไว้แสนเดียวเองนะครับ
เฮ้ยพี่ครับแต่ก่อนกับตอนนี้เนี่ยมันไม่เหมือนกันแล้วนะ
คือพี่
อ้าวไฟไม่ต้องออกเองทั้งหมดหรอกแม่มีแสนหนึ่งแล้วน่ะไฟก็ออกเพิ่มอีกหนึ่งแสนเอง
ฮะ แล้วโอโซล่ะทำงานตั้งหลายปีไม่มีเงินเก็บเลยเหรอ
โอ้ยเงินเดือนผมมันก็น้อยนิดเดียวเองแถมผ่อนรถอีกต่างหากจะมีเงินเก็บที่ไหนเล่า
แม่ครับ คือตาก็จะคลอดแล้วอะ มีหลายอย่างเลยนะครับที่ต้องใช้เงินนะ
โอ้ยพวกลูกสองคนก็มีเงินเก็บไม่ใช่เหรอน้องชายจะแต่งงานทั้งทีอ่ะเป็นพี่ชายเนี่ยจะไม่ช่วยเลยเหรอ
เออคือผม
อ่ะถือซะแม่ยืมเงินแกก็แล้วกันพอใจหรือยังล่ะ
กลับมาแล้วครับ เฮ้ย คุณเพิ่งออกมาจากโรงพยาบาลไม่ใช่เหรอทำไมถึงกินแบบเนี้ย
คือว่าฉันเดินไม่ค่อยไหวอ่ะ ก็เลยไปอุ่นซาลาเปา แค่ไม่กี่นาทีมันก็ได้แล้วอ่ะ
กินแบบนี้มันไม่ดีเลยอะ เดี๋ยวผมรีบไปทำกับข้าวให้คุณ โทษทีนะช่วงนี้ผมงานเยอะมากเลยอะ เอางี้ไหมเดี๋ยวผมให้แม่มาดูแลคุณ
เลี้ยงหลานเหรอ ถ้างั้นน่ะแม่ขอเดือนละแปดพันนะ
แปดพันเลยเหรอแม่
อืมจ้างพี่เลี้ยงเด็กเนี่ยก็เดือนละหมื่นสองหมื่นแล้วนะแม่ขอแค่เนี้ยเพราะว่าแม่เป็นห่วงลูกไงล่ะ
โอเคครับ
งั้นก็ดีเลยเดี๋ยวแม่เนี่ยขึ้นไปทำความสะอาดห้องก่อนนะ
ไฟ จริงๆแล้วเนี่ยฉันเลี้ยงลูกแล้วก็ทำงานบ้านคนเดียวก็ไหวอยู่นะคุณไม่ต้องจ้างแม่ก็ได้
ไม่เป็นไร ที่ผมให้แม่มาดูแลคุณน่ะเพราะผมจะได้หายห่วงไง กลับมาแล้วครับ ที่รักผมซื้อขนมที่คุณชอบมาฝากด้วยนะ
ซื้อขนมอะไรก็ไม่รู้ไร้สาระ
ที่รัก ทำไมสีหน้าคุณดูแย่จังเลยอะ คุณกินข้าวแค่นี้เองเหรอ ที่รักคุณเป็นไรไหมนั่งก่อนนั่งก่อน
ทำอะไรของลูกเนี่ย
แม่ครับ ผมออกไปทำธุระที่ต่างจังหวัดมาผมฝากให้แม่ดูแลตั๊กแต่เนี่ยแหละครับสิ่งที่แม่ทำอ่ะ
โธ่สมัยแม่ยังไม่มีปัญญากินข้าวต้มดีๆแบบนี้เลยเรื่องมากไปได้
เมื่อก่อนกับตอนเนี้ย มันไม่เหมือนกันนะแม่ แม่เลิกอ้างสมัยแม่ได้ละ
ปะโธ่เอ้ยแม่ดูแลเมียแกน่ะเหนื่อยขนาดไหนยังมาว่าแม่ดูแลไม่ดีอีกเหรอไป โอโซลูกรักนี่ ต่อไปนี้เงินผ่อนรถ ห้าพัน บาทเนี่ยเดี๋ยวแม่จะเป็นคนผ่อนเองนะลูกเพราะว่าตอนนี้แม่มาอยู่บ้านพี่ชายของแกแล้ว กินดีอยู่ดีแถมไม่ต้องใช้เงินด้วยส่วนเวลาซื้อของอะไรนะแม่ก็หักเงินเอาไว้ใช้อีกส่วนหนึ่งลูกนี่ไม่ต้องเป็นห่วงแม่นะเดี๋ยวอีกไม่กี่วันเนี้ยแม่จะไปหาลูกแม่จะซื้อขนมอร่อยๆไปให้ด้วยนะจ้า
โถพี่เราก็เป็นครอบครัวเดียวกันอ่ะพี่จะเรียกร้องอะไรอ่ะหรือว่าพี่อิจฉาผม
อิจฉาเหรอ เรียกร้องเหรอใช่สิ ในใจแม่ แกก็เป็นที่หนึ่งอยู่แล้วนี่ คนที่ได้รับประโยชน์เยอะที่สุดอะก็เป็นแก อะไรอะไรแม่ก็มีแต่แก
พอได้แล้วนะพวกแกเนี่ยก็เป็นลูกแม่ทั้งสองคนแม่ก็รักเท่าๆกันนั่นแหละ
เท่าๆกันเหรอครับ
ฮัลโหลครับ อะไรนะ แม่เมื่อวานผมมาเอารถไปชนมาเขาก็เลยโทรมาเรียกค่าเสียหายทำไงดีแม่แม่ต้องช่วยผมนะแม่นะ
ไฟรีบช่วยน้องสิ
แม่ ผมว่าแม่รักน้องมากเกินไปแล้วนะ ผมจะไม่ช่วยมันอีกต่อไปแล้ว
พี่ไฟพี่ไฟช่วยผมหน่อยนะพี่นะผมขอร้องแล้วพี่นะ
ตั๊กก็อยู่กับผมมานาน โดนกดดันโดนเอาเปรียบมาเยอะเหมือนกัน ในเมื่อแม่รักลูกไม่เท่ากันแล้วอะ ก็เชิญแม่อยู่กับลูกรักของแม่ไปเลยครับ
ไฟ เจ้าไฟไอ้ลูกไม่รักดีกลับมาเดี๋ยวนี้เลยนะโอ้โหทำไง
พี่ไฟ แม่แม่ต้องช่วยผมนะแม่
ไม่สนใจเราเลยอะลูกทำยังไงดีนะ
คุณหนูครับผมไม่เข้าใจเลยครับเป็นประธานบริษัทก็ดีอยู่แล้วมาทำงานลำบากแบบนี้ทำไมครับ
พวกนายจะไปเข้าใจอะไรล่ะ สอนการแสดงเนี่ย มันคือความฝันของฉัน ไป
คุณหนู คุณหนู
ไอเด็กพวกนี้เนี่ยมันกระตือรือร้นมากเลยนะเนี่ยดูสิให้ของขวัญฉันเยอะเลยดีกว่าทำงานเป็นหัวหน้าคนซะอีก
ไอ้หน้าเจิด รู้ไหมว่ามึงทำให้ตระกูลของเราตกต่ำแค่ไหนดูสภาพตัวเองตอนนี้สิ แฟนสักคนก็ไม่มีน่าสมเพชชิบหาย
อืมนี่รังแกคนที่อ่อนแอกว่าอย่างนั้นเหรอ
ใช่ เลนยา
ใครบอกว่าเขาไม่มีแฟน ฉันไงฉันเป็นแฟนเขาเอง
นี่ แกเป็นใครเนี่ย อ๋อ เป็นผู้หญิงล้มละลายเหรอ <laughs> ก็เหมาะสมกันนี่ มีแต่ขอทานเท่านั้นแหละ ที่คู่ควรกับมึงอ่ะ
นี่ จะพูดอะไรเนี่ยระวังปากหน่อยนะฉันเป็นครูไม่ใช่ขอทานซะหน่อย
พี่โอโซน ตอนแรกเราเปิดบริษัทด้วยกันนะพี่ถึงมีทุกวันนี้ได้อะ แต่เป็นเพราะพี่ไม่ใช่เหรอที่ชอบใช้อำนาจจนทำให้พนักงานลาออกกันหมดอะเลยทำให้บริษัทล้มละลาย แล้วพี่ก็ยังแย่งนัตตี้ไปจากผมอีกด้วยอะ
อะไร เขาไม่ได้แย่ง ฉันเต็มใจไปกับเขา
ไอ้ไฟ มึงจะโทษกูได้ไงวะมึงก็ต้องโทษตัวเองสิที่ไม่มีปัญญา
อ๋อ ฉันเข้าใจแล้วบ้านอื่นเนี่ยพี่น้องเขาต้องช่วยเหลือกัน แต่ว่าบ้านนี้เนี่ยพี่ชายมาแทงข้างหลังน้องชายนี่เอง
นี่เธอ
น่าสมเพชมาก
หุบปากเดี๋ยวนี้เลยขอทาน ไอ้ไฟ เย็นนี้เนี่ยจะมีงานมั่นของกูกับนัตตี้ ในฐานะที่มึงกับกูเป็นพี่น้องกันเนี่ย กูอยากจะชวนมึงกับอีกขอทานเนี่ยมาร่วมงานกูว่ะ มาให้ทุกคนได้เห็นความน่าสมเพชของมึงหน่อย ทำไมไม่กล้าเหรอกลัวเหรอ
กลัวอะไร ไปอยู่แล้ว
นี่คุณ ได้สิ ไว้เจอกัน
ไปค่ะที่รัก
จ้ะ
นี่คุณเป็นใครเนี่ย
ฉันก็เป็นคนที่จะมาช่วยชีวิตคุณไง รอแป๊บ เรียบร้อยละ โอ้ คุณ บ้านคุณเนี่ยเล็กกว่าบ้านฉันอีกแต่ว่าโซฟาเนี่ยใหญ่มาก
คุณพูดอะไรนะ คุณไม่ใช่ขอทานเหรอ คุณจะมีบ้านหลังใหญ่กว่าผมได้ไงอ่ะ
ก็ฉันบอกแล้วไงว่าฉันเนี่ยเป็นครูไม่ได้เป็นขอทาน ขอบคุณมากเลยนะคะ
เดี๋ยวนะ นี่คุณสั่งของแบรนด์เนมทั้งนั้นเลยเหรอ ของจริงปะเนี่ย
เลิกพูดมากนะ ว่าแต่บ้านคุณมีห้องแต่งตัวปะ งั้นคุณไปช่วยฉันแต่งตัวหน่อยสิ เดี๋ยวไม่ทันเวลางาน ไป
นี่พวกคุณเชื่อกันไหมว่าไอ้ไฟเนี่ยมันมีแฟนไปขอทาน
นี่พวกเขาไม่น่าแปลกใจหรอกค่ะ คนแบบไฟเนี่ยก็มีปัญญาหาได้เท่านี้แหละ
ไหนบอกว่าเป็นขอทานไง นี่เขาสองคนแต่งตัวดูดีกว่าโอโซนกับนัตตี้อีกนะเนี่ย
นี่ไฟ คุณยังลืมฉันไม่ได้ใช่ไหมถึงได้เอาอีผู้หญิงล้มละลายแบบนี้มาเป็นแฟนแล้วก็จับแต่งตัวมางานมั่นฉันแบบเนี้ย
อ๋อ ที่แท้ก็เป็นผู้หญิงที่ล้มละลายนี่เอง
ก็นึกว่าเป็นคุณหนูจากตระกูลเศรษฐีจริงๆซะอีก นี่ทำแบบเนี้ยไม่อายบ้างเหรอ
นี่ ฉันตัดสินใจถูกแล้วแหละที่เลือกเดินออกมาจากชีวิตของคุณน่ะรู้ไหมตอนเนี้ยโอโซนมีโปรเจกต์ที่จะได้ร่วมกับบริษัท เจ ที พี ตอนนี้คุณกับโอโซนอะ มันคนละชั้นกันละ
ไอ้ไฟ กูอะหัวแถว มึงอะปลายแถวใครๆเขาก็ดูถูกมึง น้ำหน้าอย่างมึงอะไม่มีปัญญา
นี่ อย่าเพิ่งโม้ไปเลย ฉันจะบอกอะไรให้นะ แค่ฉันพูดแค่คำเดียวเนี่ย จากหัวแถว คุณอาจจะหลุดไปจากแถวเลยก็ได้นะ
แกจะทำอะไรได้อีกขอทาน
บอกเลยค่ะของฉัน ว่าให้ยกเลิกโปรเจกต์กับบริษัทเก้าเก้าหนึ่งทั้งหมดเลย
นี่แกคิดจะโทรหาใครก็ไม่รู้ให้ยกเลิกแล้วมันจะยกเลิกได้งั้นเหรอ สวัสดีครับ นี่แก คุณคือนักลงทุนหญิงของบริษัท เจ ที พี เหรอครับ เฮ้ย คุณตั๊กผมขอโทษจริงนะครับผมไม่รู้จริงๆว่าเป็นคุณนะ อย่ายกเลิกสัญญาเลยนะครับ
คนที่นายควรจะขอโทษเนี่ยไม่ใช่ฉัน
ไป จริงๆแล้วเนี่ยทั้งหมดพี่ผิดเองน้องไม่สิความจริงเนี่ยไม่ใช่ความผิดของพี่มันเป็นของอีนัตตี้มันมาอ่อยพี่
ไอโอโซน
อย่าโกรธพี่เลยนะ เราก็เป็นลูกพี่ลูกน้องกันนะครอบครัวเดียวกันเลยนะเว้ยไหนๆคุณตั๊กก็เป็นแฟนแกช่วยคุยโปรเจกต์ให้หน่อยสิวะ นะนะ และส่วนนัตตี้เนี่ยถ้าแกอยากได้นะแกเอาไปเลย
โหนี่ไอโอโซนไอผู้ชายเหี้ยทำอย่างนี้กับฉันได้ยังไงเนี่ย
ก็เรื่องธุรกิจมันก็ต้องอย่างนี้สิวะไป
คุณ สบายใจขึ้นบ้างแล้วยัง แล้วต่อไปเนี่ยคุณต้องหัดสู้คนบ้างนะ
เรื่องพี่ชายผมก็สบายใจแหละ แต่เรื่องของคุณเนี่ย เดี๋ยวก็บอกเป็นขอทาน เดี๋ยวก็บอกเป็นครู ตอนนี้แกเป็นนักลงทุนหญิงรายใหญ่แล้วนี่ มีเรื่องไหนบ้างอะที่คุณพูดความจริงอะ
อ่า งั้นฉันพูดความจริงก็ได้ ฉันก็คือตั๊ก แล้วก็อยากเป็นที่รักของคุณด้วย อันนี้ฉันพูดจริงๆนะ เขินเหรอ นี่คุณเขินเหรอเนี่ยฮะ